สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ เริ่มต้นเหมือนคดีคนหายธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ
ค่ะ แต่สุดท้ายกลายเป็นคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนมาก
ใช่ครับ เรื่องการหายตัวไปของคุณหมึงฉีจี ผู้หญิงจีนในมิสซูรีตอนปี 2019
ๆ แล้วที่น่าสนใจคือจุดคลี่คลายสำคัญมันมาจากธรรมชาติ แบบว่ามาจากต้นไม้เลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ งั้นวันนี้เรามาลองไล่เรียงเหตุการณ์กันดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีหลักฐานอะไรที่น่าสนใจ โดยเฉพาะพวกไฟล์เสียง แล้วก็หลักฐานทางพฤกษศาสตร์ที่ว่าเนี่ย
ได้เลยค่ะ เริ่มจากวันที่ 10 ตุลา 2019 ก่อนเลย สามีเขาโจเซฟ เอเลจไปแจ้งความ
ครับ แจ้งว่าภรรยาหายไป
ใช่ค่ะ บอกว่าหายไปตั้งแต่เช้าวันที่ 9 อ้างว่าคืนก่อนหน้าคือคืนวันที่ 8 เนี่ยทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเรื่องอะไรนะครับ
เขาอ้างว่าเหมิงฉีปฏิเสธที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วย แล้วก็บอกว่าจะไปหาใครบางคน
อืมหือโจเซฟยังบอกอยู่ว่าเจอแชทที่เหมิงฉีคุยกับผู้ชายอื่น แล้วก็เจอไดอารี่ที่เธอเขียนบ่นๆเรื่องชีวิตคู่ด้วย
แต่ว่ามันก็มีจุดที่ไม่สมเหตุสมผลอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ อย่างเรื่องที่เหมิงฉีทิ้งของใช้ส่วนตัวไว้เกือบหมดเลย
ทั้งโทรศัพท์ กุญแจ พาสปอร์ต
แม้แต่แหวนแต่งงานก็ยังอยู่
ค่ะ เอาไปแค่กระเป๋าถือใบเดียว
แล้วที่แปลกอีกอย่างคือเช้าวันที่ 9 แทนที่สามีจะรีบแจ้งตำรวจ เขากลับพาลูกสาวขับรถเล่น
ใช่ค่ะ อ้างว่าอยากผ่อนคลายไม่ได้ทิ้งโน้ตอะไรไว้เลย
มันก็เลยทำให้ตำรวจเริ่มสงสัยในตัวโจเซฟมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ แล้วพอสืบไปลึกๆ ก็เจอหลักฐานชิ้นสำคัญเลยคือไฟล์เสียง
ไฟล์เสียง
จากไหนคะ
จากโทรศัพท์ของทั้งคู่เลยครับ ตำรวจกู้มาได้ รวมๆแล้วยาวกว่า 14 ชั่วโมงเลยเหรอครับ
โห 14 ชั่วโมงเลยเหรอครับ แล้วในนั้นมีอะไรบ้าง
มันเผยให้เห็นแบบว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงของเขาเลยครับ ฝั่งโจเซฟเนี่ยมีทั้งเสียงทะเลาะกันรุนแรง
ครับ
มีการขู่เหมิงฉีเรื่องกรีนการ์ดด้วยนะ ว่าจะเนรเทศกลับจีน
แรงเหมือนกันนะ
ค่ะ ส่วนไฟล์เสียงจากฝั่งเหมิงฉีที่เขาบันทึกไว้ตั้งแต่ปี 2018 อันนั้นยิ่งชัดเลย ชัดเจนเรื่องอะไรครับ
พฤติกรรมก้าวร้าวของโจเซฟ การใช้คำพูดกดขี่ข่มเหง แล้วก็มีความขัดแย้งรุนแรงกับพ่อแม่เหมิงฉีตอนที่พวกท่านมาเยี่ยมหลังคลอดด้วย
โห ไฟล์เสียงนี่กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นปัญหาในครอบครัวเลยนะ
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่การจับกุม
จับกุมโจเซฟเลย
ค่ะ แต่ว่าจับในข้อหาทารุณกรรมเด็กก่อนนะ ตอนวันที่ 25 ตุลา
อ๋อ ข้อหาทำร้ายลูก
ใช่ค่ะ เพราะมีภาพรอยฟกช้ำบนตัวลูกสาวที่เหมิงฉีเคยส่งให้แม่เธอดูไว้ก่อนหายตัวไป
แล้วมีหลักฐานอื่นอีกไหมครับ นอกจากไฟล์เสียงกับเรื่องทำร้ายลูก
มีค่ะ ตำรวจเจอสมุดบันทึกของโจเซฟ ที่เขาเขียนเตือนตัวเองให้ใช้ present tense เวลาพูดถึงเหมิงฉีกับนักข่าว
อ้าว แต่เขาเผลอใช้ past tense ไปแล้ว
ใช่ค่ะ เหมือนหลุดปากไป อาจจะเพราะลึกๆเขารู้อยู่แล้วว่าเธอไม่อยู่แล้ว
และก็เจอรองเท้าบูทเดินป่าเปื้อนโคลนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอีกชิ้นสำคัญเลย
หลักฐานมันเริ่มชี้ไปที่โจเซฟชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วเรื่องการหาร่างเหมิงฉีเลยครับ เป็นยังไงต่อ
ข้อมูล GPS จากมือถือโจเซฟนี่แหละค่ะ ที่มันขัดแย้งกับคำให้การเขามาก
มันบอกว่าเขาไปไหนมาบ้างครับ
ๆ มันโชว์ว่าช่วงหลังเหมืองชีหายไป เขาขับรถไปแถวแถวสะพานข้ามแม่น้ำลามีน แล้วก็ไปวนเวียนแถวอุทยานร็อกบริดจ์
ตำรวจก็เลยไปค้นหาแถวนั้น
ใช่ค่ะ แต่ค้นในแม่น้ำก็ไม่เจออะไร
อืม แล้วเจอได้ยังไงครับ
จุดเปลี่ยนมาถึงเดือนมีนา 2021 ค่ะ มีนักปีนเขาไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ในอุทยานร็อกบริดจ์
ที่เดียวกับที่ GPS บอกว่าโจเซฟไปวนเวียนอยู่
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือจุดที่เจอเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆกับที่ที่โจเซฟเคยขอเหมิงฉีแต่งงานด้วย
โห แล้วผลตรวจยืนยันว่าเป็นเหมืองฉี
ค่ะ ผลตรวจฟันยืนยันแล้วก็พบว่ากระดูกซี่โครงหักด้วย น่าจะเกิดจากความรุนแรง
แต่หลักฐานที่มัดตัวจริง ๆ คือรองเท้าบูทคู่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ รองเท้าเปื้อนโคลนคู่นั้นแหละ ที่นำไปสู่หลักฐานทางพฤกษศาสตร์
อันนี้คือที่บอกว่ามาจากต้นไม้
ค่ะ มันคือไคลแม็กซ์เลย เศษดินกับใบไม้ โดยเฉพาะใบจากต้นสนจูนิเปอร์ ที่ติดอยู่กับโคลนบนรองเท้าบูทนะคะ
ครับ
เขาเอาไปตรวจ DNA พืช
ตรวจ DNA พืช
ใช่ค่ะ แล้วผลมันออกมาว่า DNA พืชเนี้ยมันตรงกับพืชพันธุ์ตรงจุดที่พบร่างเหมิงฉีในอุทยาน เป๊ะเป๊ะเลย
โอ้โห เหมือนเป็นลายนิ้วมือจากธรรมชาติเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ มันพิสูจน์ได้เลยว่าโจเซฟต้องไปที่จุดฝังศพมาจริง
สุดยอดการใช้หลักฐานเลยนะครับ จากไฟล์เสียงดิจิทัลมาสู่ DNA พืชในธรรมชาติ แล้วในศาลโจเซฟว่าไงครับ
ๆ เขาก็ยอมรับนะคะว่าคืนวันที่8เนี่ยเขาผลักเหมิงฉี่ล้ม หัวกระแทกพื้นจริง
อ้าวยอมรับ
แต่เขาอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุ แล้วก็บอกว่าตื่นมาตอนเช้าก็เจอว่าเธอเสียชีวิตแล้ว
แล้วทำไมเอาศพไปฝังล่ะครับ
เขาอ้างว่ากลัวค่ะ ก็เลยเอาศพไปฝัง โดยมีลูกสาวนั่งอยู่ในรถไปด้วยตอนนั้น
แต่ฝ่ายอัยการเชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อค่ะ อัยการแย้งว่าหลักฐานจากไฟล์เสียงมันชัดเจนว่ามันมีความโกรธเกลียด การควบคุม มีความรุนแรงมาตลอด ไม่ใช่อุบัติเหตุครั้งเดียวแน่
แล้วศาลตัดสินว่ายังไงครับ
ๆ พฤศจิกายน 2021 ค่ะ คณะลูกขุนตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมโดยไม่เจตนา หรือ second degree murder
หมายถึงตั้งใจทำร้ายแต่ไม่ได้วางแผนฆ่าไว้ก่อน
ประมาณนั้นค่ะ ศาลก็เลยตัดสินจำคุก 28 ปี บวกกับข้อหาทารุณกรรมแบกไปอีก 10 ปี
รวมเป็น 38 ปี
ใช่ค่ะ รวม 38 ปี
ส่วนลูกสาวเขาสุดท้ายก็ตกลงกันได้ให้สลับไปอยู่กับตายายที่จีน กับย่าที่อเมริกา
ค่ะ แต่ก็มีเรื่องน่าเศร้าตามมาอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับอัยการในคดีนี้
อ๋อ ใช่ครับอัยการแดนไนท์
ค่ะ คุณแดนไนท์ที่ทำคดีนี้อย่างเต็มที่เนี่ยเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายในเดือนมิถุนายน 2022
น่าสลดใจมากครับ เขาว่ากันว่าท่านต่อสู้กับภาวะซึมเศร้ามานาน
ค่ะ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า คดีแบบนี้มันส่งผลกระทบทางจิตใจต่อคนที่เกี่ยวข้องหนักหนาจริง
สรุปแล้วคดีนี้ก็พาเราไปไกลจากแค่เรื่องคนหายไปสู่การเปิดโปงความรุนแรงในบ้าน ผ่านไฟล์เสียง แล้วก็ไปจบที่การไขคดีด้วยDNA จากใบไม้
ๆ ใช่ค่ะ มันทำให้เห็นว่าบางทีคำตอบมันก็ไม่ได้อยู่ในโลกดิจิตอลเสมอไปเนาะ
ครับ แล้วก็ยังเห็นถึงต้นทุนทางจิตใจที่สูงมาก ๆ ของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมด้วย
ค่ะ ทั้งฝั่งครอบครัวผู้เสียหายแล้วก็ฝั่งเจ้าหน้าที่ที่ทำคดี
น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า ในโลกที่ข้อมูลดิจิตอลมันเยอะแยะไปหมดเนี่ย บางทีคำตอบสำคัญสำคัญมันอาจจะซ่อนอยู่ในธรรมชาติรอบตัวเราเนี่ยแหละ
ในดินในใบไม้หรือในอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไป
หรืออีกมุมหนึ่งก็คือ ความยุติธรรมที่เราเห็นว่าได้รับมาในหลาย ๆ คดีเนี่ย มันต้องแลกมาด้วยความบอบช้ำทางใจของผู้คนที่เกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ